สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะกับตู้กาชาอย่าง Brave Selection นะครับ ครั้งนี้นะครับตู้กาชา Brave Selection ได้หยิบตัวละครที่ช่วยในการฟาร์มมาอยู่ในตู้เป็นหลักเลยนะก็ขายตัวละครช่วยฟาร์มนั่นแหละนะครับซึ่งระยะเวลาของตู้กาชา Brave Selection ในครั้งนี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันนี้เลยก็คือวันที่ 23 กันยาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปเนาะอยู่จนถึงวันที่ 1 ตุลาก่อนบ่าย 2 โมงนะเอาง่ายๆก็คือคุณจะได้เห็นตู้กาชา ท้ายเดือนนะครับก่อนที่ตู้นี้จะไปเพราะฉะนั้นใครที่ลังเล2จิต2ใจนะครับรอดูตู้กาชาท้ายเดือนก่อนได้นะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับแน่นอนว่าเหมือนเดิมเลยสำหรับ rate ตู้กาชา Brave Selection นะก็คือไม่มีหลุด rate อันนี้คือข้อดีของตู้นี้นะครับแล้วก็จำนวนตัวละครในตู้ที่ต่ำนะครับมีเพียงแค่ 5 ตัวละครเท่านั้นทำให้เพื่อนๆสามารถโฟกัสตัวละครในตู้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ rate ตู้นี้นะครับมันจะลดลงมาหน่อยหนึ่งนะจะเหลือเพียงแค่ 5% ในทุกๆ step นะครับในการออกตัวละคร 5 ดาวนะครับมีการันตี step ที่ 5 แล้วก็ step ที่ 10 เหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวละครครั้งนี้จากตู้ Brave Selection นะครับหยิบมา 5 ตัวละครตามที่บอกมาช่วงต้นนะครับก็ เป็นตัวละครที่ช่วยไว้ในการฟาร์มเป็นหลักเลยทั้ง 5 คนนะมีทั้งดีแล้วก็เฉยๆแล้วนะปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของ 5 ตัวละครนี้กันว่าณปัจจุบันยังคงดูดีกันอยู่หรือเปล่านะครับเริ่มที่ 2 คนแรกเลยอันนี้ผมขอรวบคู่เลยนะครับนั่นก็คือฮิซึกยะโทชิโร่แล้วก็โรสนะครับ2คนนี้จะเป็นตัวละครที่ช่วยในการฟาร์มหยาดน้ำได้นะลิงก์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ drop หยาดน้ำทั้งคู่เลยนะทั้งโทชิโร่แล้วก็โรสนะครับเห็นไหมจะ drop หยาดน้ำนะครับที่ลงมาดูไม่ใช่อะไรเช็คก่อน <laughs> พูดแล้วลืมชั่วขณะ <laughs> นะครับ drop หยาดน้ำจริงๆนะครับทั้ง2คนนะก็เป็นลิงก์ที่การช่วยในการ drop หยาดน้ำแต่ว่าณปัจจุบันนะครับตัวละครที่มัน drop แค่อย่างเดียวเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ลิงก์ drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่ผมมองว่าเฉยๆนะครับเพราะว่าหลังๆตัวละครที่ช่วยในการ drop เขามีติด drop อย่างน้อย 2-3 อย่างนะครับนะณปัจจุบันนะเพราะฉะนั้น2คนนี้ผมเลยมองว่าถ้าไม่รีบตัวอื่นก็ได้นะครับรอตัวอื่นก็ได้หรืออาจจะมีตัวละครที่ทดแทนอยู่แล้วนะครับแต่ข้อเดียวเขาก็คือลิงก์นะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นเองสามารถไปใส่ให้คนอื่นในทีมเราได้เลยนะครับแล้วก็2คนต่อมานะครับกับยูมิจิกะแล้วก็อิคาคุนะครับทั้ง2คนนี้นะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการช่วยฟาร์มนะเพราะว่าทั้ง2คน drop ถึง3อย่างด้วยกันนะน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำนะครับรวมไปถึงทั้ง2คนนี้ยังเล่นง่ายๆในดัน drop น้ำหอมใหญ่ด้วยนะเพราะว่าทั้งสองคนนะครับมี ability ในการตีทะลุเกราะแข็งไปเลยนะครับดันน้ำหอมใหญ่ monster มันมีเกราะแข็งนะสองคนนี้ไม่สนใจตีทะลุไปได้เลย นะครับก็ drop 3อย่างแล้วก็เหมาะสมในการลงดันน้ำหอมใหญ่นะภาพรวมการเล่นก็ลื่นไหลระดับหนึ่งนะอิคาคุจะลื่นไหลกว่าแล้วก็มีความแรงที่ชัดเจนกว่านะครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะอิคาคุมันเป็นตัวละครที่ใหม่กว่ายูมิจิกะนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูในเรื่องของการใช้งานก็เป็น2คนระดับ top ของเกมแล้วกันที่ช่วยในการฟาร์มได้ดีเพราะว่า drop 3อย่างแล้วก็เล่น content ต่างๆได้ลื่นไหลนะพวกดันน้ำหอมใหญ่นี่คือลื่นไหลเลย2คนนี้จิ้มไม่กี่ที monster ก็ตายแล้วนะครับเพราะว่าไม่สนใจเกราะแข็งเนาะแล้วเราก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับชูเฮนะครับสำหรับจุดเด่นของชูเฮในเวอร์ชันนี้นะจุดแข็งของเขาเลยก็คือลิงก์ในการช่วยฟาร์มน้ำหอมเล็ก 5 ขวดนะครับอันนี้อาจจะดูเหมือนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าการเป็นลิงก์เนี่ยมันคือข้อดีมากๆนะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยตัวละครฟาร์มมันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ตัวละครฟาร์มที่แบบจัดเต็มแบบ drop เพียงแค่อย่างเดียวแต่ drop ถึง10 ขวดเนี่ยนะครับมัน drop สูงนะครับแล้วคุณก็เอาลิงก์ไปใส่เพิ่มมันก็เพิ่มแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับการที่ drop บวก5เนี่ยมันก็เหมือนเพิ่ม1ตัวละครเข้าไปเลยนะครับอันนี้คือความสามารถพิเศษที่ดีมากๆสำหรับชูเฮนะช่วยในการ drop น้ำหอมเล็ก5 ขวดนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ขาดทรัพยากรมีชูเฮตัวนี้ ดีมากนะครับเอาไปช่วยฟาร์มมันช่วยประหยัดตั๋วประหยัดเวลาแก่เพื่อนๆได้มากเลยนะการที่ประหยัดเวลาเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับนะในการประหยัดเวลาในการลงเล่นนะมันช่วยทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่ได้ชูเฮมาเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรีบไปทำคัมภีร์นะเพื่อนๆสามารถปล่อยแยกตัวละครได้เลยเผื่อเพื่อนๆเนี่ยเอาไปเล่นแบบคนเดียวนะมันสามารถใส่ได้กับ3ตัวละครเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีชูเฮเยอะๆก็ไม่ต้องเสียใจไปสามารถเอาไปใส่ได้3ตัวละครเลยนะใส่ได้3สล็อตเลยแต่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีมากกว่า3มีมากกว่า4อันนี้ก็อีกเรื่องนึง <laughs> สรุปภาพรวมตู้กาชา Brave Selection ในครั้งนี้นะครับสำหรับตู้กาชา Brave Selection ในครั้งนี้เนี่ยเขาจะเน้นขายตัวละครฟาร์มเป็นหลักเลยนะครับช่วยเพื่อนๆเนี่ยเล่นง่ายขึ้นในการฟาร์มทรัพยากรต่างๆเนาะแน่นอนว่าถ้าเกิดวัดความแรงการเล่นลื่นไหลมันคงสู้ตัวละครโกงๆตัวละครเก่งๆที่เอาไว้เคลียร์ดันต่างๆไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันก็มีสไตล์จุดแข็งที่แตกต่างกันนะ มีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วกันนะตัวละครพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เน้นในเรื่องของความแรงอะไรขนาดนั้นนะครับมันเน้นในเรื่องของการลื่นไหลในการเล่นแล้วก็ช่วยในการฟาร์มส่วนใหญ่นะครับอย่างชูเฮเนี่ยได้มาผมแทบไม่เคยเอาไปเล่นเลยแต่ถ้าเกิดใส่เป็นลิงก์ใส่ประจำเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ลิงก์มันได้ใช้งานแบบได้เรื่อยๆนะครับมันเพิ่มทรัพยากรในการฟาร์มนะสมัยก่อน drop น้ำหอมเล็ก Ability drop 5 ขวดนะคนก็ตามหากันยิกเลยนะแต่สมัยนี้เนี่ยมีทางเลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ drop ทีเดียวได้หลากหลายอย่างนะได้มาคือตอบโจทย์นะครับแบบอิคาคุยูมิจิกะพวกเนี้ยใครที่ขาดตัวละครฟาร์มได้ตัวละครพวกนี้มาคือมันตอบโจทย์เลยเพราะว่ามันได้ทั้งน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำนะครับแต่ในส่วนของชูเฮเนี่ยคือได้มามันเอาไปใส่เป็นอะไหล่เพิ่มในการใส่เป็นลิงก์นะครับทำให้การ drop เนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพเยอะเลยนะครับเพิ่มทีละ5ขวดเลยนะครับถ้าเกิดไปลงดัน raid boss แล้วเพื่อนๆใส่กันทั้งปาร์ตี้เนี่ยมัน drop แบบเยอะมากๆนะ นะครับอันนี้คือข้อดีของตัวละครช่วยฟาร์มนะสมัยนี้อะไรก็ง่ายนะครับประหยัดเวลาในการฟาร์มได้เยอะเลยเนาะก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดถามว่าเหมาะสมกับใครก็เหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการตัวละครฟาร์มณตอนนี้นะผมใช้คำว่าณตอนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตู้นี้เอาจริงๆคือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รีบร้อนนะครับรอก่อนก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงคือตัวละครฟาร์มเนี่ย มันมาในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับใช้คำว่าแทบจะทุกตู้เลยก็ว่าได้นะหลังๆตัวละครสมัยใหม่เนี่ยก็ตัวละครฟาร์มค่อนข้างเยอะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รีบก็รอดูตู้อื่นก่อนก็ได้นะครับส่วนผู้เล่นใหม่นะครับเหมือนกันถ้าเกิดไม่รีบนะคุณไม่รีบในเรื่องของการฟาร์มนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นตัวละครฟาร์มเนี่ยมันไปลงดันฟาร์มได้มันก็ได้แต่ว่าทรัพยากรที่ได้มันได้ไม่เท่ากันนะถ้าผู้เล่นใหม่ไม่รีบก็รอดูตู้อื่นๆก่อนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดอยากกดจริงๆผมมองว่า อย่าเกิน5 step แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเน้นช่วยในการฟาร์มเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยเนาะ และที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับรายเดือนเนาะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมกันได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ